อืม
อืม
แซ่บ
แซ่บโอ้ยแซ่บนะคะพี่น้องจ๋าดูจัมโบ้ราดเลยทีเดียวนะคะเนาะ
Okay. Mm.
Smakelijk ป้าป้า
Thank you. ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ยายจ๋ามาเข้าครัวทำอาหารให้สามีกินนะคะ อันนี้หน่อไม้สดที่นึ่งไว้เนาะ จะมาแกงเผ็ดนะคะ มีพริกแกงเผ็ด อ่ะ สูตรอาหารสามีนะคะ ฝรั่งจะต้องมีพริกสดเจ็ดเม็ดนะคะ หั่นเรียบร้อยเนาะ โหระพาเก็บหลังบ้านได้ไม่เยอะ พอได้กินนะคะ มีหมูใบมะกรูด หน่อไม้สดนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยจ้าพอพริกหอมแล้วนะคะ เราก็จะเอาหมูลงไปเลย ใบมะกรูดนะคะ สูตรอาหารฝรั่ง มาใส่กะทิเลยจ้า นี่คือกะทินะคะ ฝรั่งชอบกินฉ่ำๆเนาะน้ำชุ่มฉ่ำ แกงเผ็ดหมูหน่อไม้ นี้เราก็จะเอาหน่อไม้ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็พริกใส่ลงไปเลยนะคะ เพื่อที่จะให้ความเผ็ดเขาออกเนาะ แล้วเราก็จะมาปรุงรสกันจ้า ก็จะมีรสดีนะคะ หนึ่งช้อนใหญ่ๆเลยเนาะ น้ำตาล วันนี้ยายจ๋าขาดซีอิ๊วขาวนะคะ ยายจ๋าจะใส่น้ำปลาคอยดูสามีจะทักไหมเนาะ ปกติอาหารกะทิยายจ๋าจะใส่ซีอิ๊วขาวซะมากกว่า อ้าว ไปดูหลังบ้าน ซีอิ๊วขาวหมดนะ ลองดูซิว่าวันนี้ฝรั่งจะทักไหม ปกติถ้าเป็นแกงกะทิหรือว่าอาหารของสามี จะใช้เป็น ซีอิ๊วขาวซะมากกว่าเนาะ อืม หอมแล้วนะคะ มาชิมรสชาติกันจ้า อืม ได้เลยนะคะ ขอตัดน้ำตาลอีกนิดนึง กลิ่นน้ำปลาจะออกนะคะ บอกเลยว่ากลิ่นน้ำปลาจะออก หน่อไม้เราก็เป็นหน่อไม้ที่นึ่งสุกแล้วนะคะ มันจะสดอร่อยเนาะ เป็นหน่อไม้ที่ยายจ๋าไปหามานะคะ ไม่ใช่หน่อไม้กระปุกวันนี้ รสชาติอร่อย เราเคี่ยวนิดนึง เดี๋ยวเราก็ใส่โหระพาให้หอมเลยค่ะ โหระพามีน้อยนะคะ พอได้ใส่เนาะ โหระพาหลังบ้านป่งไม่ทันพี่น้องจ๋า <laughs> ปีนี้ทำไมเขาไม่พุ่ง ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะ เรียบร้อยแล้ว พร้อมเสิร์ฟนะคะ เตรียมราดข้าวเลยนะคะ อู้ จัดเลยจ้า จัมโบ้ อ่า เจ้าของยืนคุมอยู่ข้างๆนะคะ นี่ อ่า โอเค ป๊าป๊า โอ้ป่ะ
อืม
อืม
แซ่บ
แซ่บ
คือ